การแก้ไขแสงเงาให้กับภาพใน Photoshop นะครับ จะมีคำสั่งที่ใช้จัดการอยู่เป็น สิบ สิบ คำสั่งเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่หนึ่งคำสั่งที่ เราสามารถใช้งานได้ แล้วก็เป็นคำสั่งตั้งแต่ Photoshop เวอร์ชันเก่าๆนะครับ คำสั่งนี้มันชื่อว่า Shadow Highlight เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยจะต้องคลิกไปที่เมนู Image Adjustment นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Shadow Highlight แต่อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ครับว่าเวลาที่เราเรียกใช้งานคำสั่งผ่านเมนู Adjustment เนี่ยคำสั่งจะเข้าไปแก้ไขให้กับภาพของเรา โดย โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยจะแก้ไขค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการ convert นะครับให้กับภาพนี้เนี่ยให้เป็น Smart Object โดยการคลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง convert to smart object หรือเราอาจจะใช้วิธีการดั้งเดิมนะครับ โดยการสร้างสำเนาให้กับเลเยอร์ขึ้นมาเป็นเลเยอร์ใหม่ วิธีการก็คือกดปุ่ม control J ครับ เราจะได้เลเยอร์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราจะทำงานบนเลเยอร์นี้แทนที่จะทำงานกับภาพต้นฉบับ เพราะถ้าหากว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถลบเลเยอร์นี้ทิ้งไปได้นะครับ หลังจากที่เราสร้างสำเนาให้กับเลเยอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คลิกไปที่เมนู Image Adjustment แล้วเลือกคำสั่ง Shadow Highlight พอเปิดคำสั่งตรงนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ คำสั่ง Shadow Highlight เนี่ยจะจัดการแก้ไขแสงเงาให้เรานะครับ โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะสังเกตว่าบริเวณที่เป็นเงามืดในตอนแรกนะครับ จะสว่างขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูที่หน้าตาของคำสั่งนะครับ เราจะเจอกับส่วนที่ใช้ในการปรับค่าเนี่ยสองส่วนก็คือส่วนของ Shadow ในการควบคุมบริเวณเงา กับส่วนของ Highlight ที่ใช้ควบคุมบริเวณที่เป็นส่วนสว่างของภาพนะครับ เราสามารถเพิ่มค่า Shadow ได้นะครับ เมื่อเราปรับค่าเพิ่มขึ้นไปเนี่ยบริเวณเงานะครับ ก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ การปรับค่านะครับควรจะปรับในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เพราะว่าถ้าปรับมากเกินไปภาพจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็ทดลองปรับค่าดูก่อนนะครับ ในส่วนของไฮไลท์นะครับ เมื่อเราเพิ่มค่าไฮไลท์ขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนสว่างของภาพเนี่ยจะมืดลงนะครับ จะทำให้เราเห็นรายละเอียดในส่วนสว่างมากขึ้น แต่นะครับเราไม่ควรปรับค่ามากเกินไปเช่นกัน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้บริเวณที่เป็นเส้นขอบของวัตถุนะครับ มันเกิดเป็นเงาฟุ้งสีขาวขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ไอ้เจ้าเงาฟุ้งตรงนี้ครับ เราจะเรียกว่า Halo นะครับ มันเป็นส่วนที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ เวลาที่เราปรับค่า เพราะฉะนั้นก็ควรจะ ลดค่านะครับ ไม่ควรให้ค่าไฮไลท์เนี่ยสูงจนเกินไป หลังจากที่ปรับค่าทั้งสองส่วนตรงนี้ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เรายังสามารถ ควบคุมค่าเพิ่มเติมได้โดยการคลิกที่ Checkbox Show More Options นะครับเพื่อแสดงค่าการปรับแต่งเพิ่มเติม สิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือว่าในส่วนของ Shadow กับ Highlight เนี่ยมันจะมีสองค่านะครับที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือค่าโทนกับ Radius นะครับทั้งสองค่านี้นะครับมีไว้สำหรับการกระจายโทนแสงนะครับให้มันมีความสมสมดุลมากขึ้นนะครับโดยหลักการก็คือให้เราทดลองปรับค่าครับเราดูว่ามันมีความเหมาะสมมากแค่ไหนนะครับหลังจากเราจะอาจจะทดลองปรับค่าโทนก่อนนะครับเพื่อควบคุมระดับความสว่างในส่วนของ radius นะครับก็มากระจายนะครับกระจายโทนเงาตรงนี้เนี่ยให้มันมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกันครับกับค่าโทนในส่วนของไฮไลท์นะครับเราก็สามารถปรับค่าเพื่อควบคุมนะครับระดับความสว่างของไฮไลท์และปรับค่า radius นะครับเพื่อกระจายโทนนะครับให้เกิดความสมดุลนะครับหลังจากที่เราปรับค่าทั้งสองส่วนนี้เรียบร้อยนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีค่า mid tone อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถกำหนดค่าได้การกำหนดค่า mid tone เนี่ยนะครับถ้าหากเราลดค่าไปนะครับระดับ contrast ของแสงกับเงาเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันจะทำให้ภาพเนี้ยมันดูแบนนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเพิ่มค่า mid tone ขึ้นไประดับแสงเงาจะมีความแตกต่างกันมากขึ้นภาพจะมี contrast ระหว่างจุดที่มืดกับจุดที่สว่างนะครับสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรจะปรับค่าให้เหมาะสมหรือว่าเราอาจจะไม่ปรับค่าในส่วน mid tone นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะปล่อยทิ้งไว้นะครับสมมติว่าผมจะปรับสักเล็กน้อยนะครับประมาณสิบนะครับไม่ได้ผลลัพธ์เป็นที่ต้องการนะครับก็คลิกปุ่มโอเคนะครับเราก็สามารถตรวจสอบได้ครับว่าก่อนแก้ไขแสงเงาด้วยคำสั่ง Shadow Highlight นะครับจะเป็นยังไงก็สามารถซ่อนนะครับ layer ที่เราสร้างสำเนาขึ้นมานะครับเพื่อดูภาพต้นฉบับนะครับเราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณแสงเงาของภาพได้อย่างเหมาะสมนะครับช่วยแก้ไขภาพที่มีปัญหาในตอนแรกเนี่ยให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นแบบนี้นะครับ